มีมที่สมบูรณ์มักจะมาจากเรื่องราวและเหตุการณ์ที่สมบูรณ์มีมเป็นเหมือนสื่อสะท้อนภายใต้จิตใจของบางทีมนุษย์เราสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนบางสิ่งบางอย่าง นี่นายจะลบมีมหมดเลยเหรอใช่ใช่ฉันจะลบหมดเลยแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ กางอาณาเขตมีมคนไทยภาคที่หนึ่งมีมคนไทย ภาคที่หนึ่ง นี่คนดูเราน่ะไปเริ่มต้นใหม่กันเถอะ ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปภาพมีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันแล้ว นี่ริกาจังพอใจหรือยังจ๊ะ
เฮ้ยยูแต่ทาเล็บเก่งจังเลยยูแต่ทาเล็บให้ลิกาอีกข้างหนึ่งได้ไหมลิกาจะได้มีเล็บสวยๆแบบเขาไหมนะ
คือริกาเรามีเรื่องต้องไปทำกันอยู่นะริกาพวกเราสองคนจะต้องไปจัดการไอ้นักสาปแช่งพวกนั้นไง
ขนาดยูแต่ยังที่พูดเลยของลิกาไปใช้ลิกายังไม่บ่นสักคำแค่นี้จะไม่บ่นเชื่อ
ก็ได้จ้าก็ได้จ้าอีกข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งบ่นไม่ได้เพราะเคยเป็นเมียกูเมียใครก็เมียมันนะครับดูแลกันเอาเองเด้อ ผมรู้สึกว่าไอ้ไฟท้ายเนี่ยมันหน้าตาคุ้นๆจังเลยเนาะ ผมว่ามันก็เท่ดีนะแม่งใช่รถของคุรุมิหรือเปล่าวะไฟท้ายคนละสีก็ว่าใช่ชัวร์เมื่อคุณสามารถได้ยินเสียง message ได้เร็วถึงสองเท่าและสามารถเข้าใจทุกอย่างได้เบิกเนตรหูกระจกเงาเมืองบุพาอีกสองวิจะมีเสียง message และ message นั่นมันเป็นของคนที่แอบชอบเจ้าเพราะงั้นปล่อยดองได้เลยอันนี้แม่งหูรู้อนาคตแล้ว นี่คือพวกเขาในปี สองพันสิบสี่ ถึงน้ำจะท่วมแต่พวกเขาก็รักกันมากเดี๋ยวเวลาผ่านไปหมู่บ้านเราต้องดีขึ้นแน่ครับและนี่คือพวกเขาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ว้าวเขาทาสีเสาเพิ่มด้วยฮะจากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้แล้วก็มีการเพิ่มสถาปัตยกรรมขึ้นมานะฮะนั่นคือคำว่า ruins นั่นเองนะครับผมพวกเขาก็เติบโตกันมากแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนี่อบตอบตไม่เคยดูหรือยังไงวะรัฐบาลมึงทำอะไรอยู่นี่ผ่านมากี่ปีกี่ปีน้ำแม่งก็ยังท่วมอยู่เนี่ยดีนะไม่ได้เกิดที่ประเทศเราแต่เชียงรายแอดตอนนี้แม่งก็หนักอยู่นะ โอ้โหแม่งโคตรคาวาอี้เลยอะ
ทุกคนดูนี่สิรถคันนี้นะแม่งมีลายอนิเมะด้วยว่ะขอดูหน้าน้องหน่อยสิว่าน้องหน้าตาเขาเป็นยังไง
เฮ้ยหลับสบายจังเลยนายจ้ามึงเอากระจกขึ้นเลยนะ เห็นเอลฟี่น่ารักแบบนี้แต่ห้ามทำให้เธอโกรธนะทุกคนเพราะเวลาเธอเหวี่ยงอ่ะเธอจะเหวี่ยงแรงมากหมายถึงอารมณ์เหวี่ยงใช่ไหมฮะมาลงมาร้องอารมณ์เหวี่ยงร้องหาวิวทั้งเรื่องแล้วก็เอลฟี่เนี่ยเขาไม่ได้สกกนนะครับ คุณว่ามวยคู่ไหนแม่งตึงสุด หนึ่งวี หนึ่ง มินาโตะปะทะโอบิโตะหรือว่า สองวี หนึ่ง ทันจิโร่อุซุยปะทะกิวทาโร่มาเหอะกูซัดหมดอะหรือว่าจะเป็น สามวี หนึ่ง
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
มันเป็นการต่อสู้ที่แสนจะดุเดือดนะครับคนพากย์จะอิจฉาแม่งเลยเด็กแม่งซัดคนเดียวสามคนน่ะคุณแม่งโคตรถึกเลยคู่อื่นเขาสู้เขาเสียแหละแต่ทำไมคู่นี้แม่งเสียน้ำวะน้ำที่หมายถึงเนี่ยคือเหงื่อนะครับแม่งสู้ซะมันเลยณรายการกินจุรายการหนึ่งที่ร้านนี้นี่เขาขึ้นชื่อในเรื่องหมูนะครับ
ก็เลยจะให้มาแข่งกินหมูทงคัตสึใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับแต่ว่าเราน่ะจะกินกะหล่ำปีกันนะครับอะไรวะอยู่ในร้านหมูแต่เสือกได้แดกผักซะงั้นอันนี้มึงย้อนแย้งปะเนี่ยมึงเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องหมูแต่มึงเด่นเรื่องผักก็ไม่ใช่ปะวะอะไรวะน่า
ฉันน่ะรักเธอนะ
ไม่จริงนะไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม
มาริเน่ก็แค่เพื่อนน่ะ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 
โถ่ยกูสาดีใจนึกว่าจะมีคนมาชอบซะอีกหมูเด้งเนี่ยจริงๆเขามีสองร่างนะครับร่างแรกคือไอ้เต้าหมูเด้งสุดน่ารักที่เราก็ต่างชื่นชอบกันไม่ว่าจะนอนจะนั่งก็ดูน่าเอ็นดูไปหมดส่วนอีกร่างหนึ่งก็กูคือหมูเด้งอย่ามาจับอย่ามายุ่งกับกูเดี๋ยวกูงัดแม่งเลยนี่โอเคผมชอบหมูเด้งร่างเดิมมากกว่าโตขึ้นจะเป็นก็อตซีเด้งนะเว้ย
นี่แกจะทำอะไรคุณนานามินะไอ้มาฮิโตะ
นี่นายจะทำอะไรฉันเนี่ยฉันก็แค่จะทำให้นายมีความสุขยังไงล่ะนายคงเหนื่อยมากเลยสินะนานามิเดี๋ยวฉันช่วยให้นายหายเหนื่อยเองฮ่าเผาๆหน่อยสิโทษทีนะไอ้หนุ่มยูจิที่เหลือนะฝากด้วยละกันฮ่าฟิน
คุณนานามิ
กลุ่มเพื่อนผู้หญิงในโลกออนไลน์ versus กลุ่มเพื่อนผู้ชายในโลกออนไลน์กลุ่มเพื่อนผู้หญิงคือพวกเขาเนี่ยจะมีกันไม่ค่อยมากนะฮะแล้วก็อายุเนี่ยก็จะห่างกันไม่ค่อยเยอะอันนี้คือผมรู้ไม่ลึกนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันก็น่าจะมาจากการชอบอะไรเหมือนกันแหละฮะพวกวงเคป๊อปหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับกลุ่มผู้ชายในโลกออนไลน์พวกกูคือ family อายุเป็นเพียงตัวเลขบางคนเนี่ยผมดูว่าเพื่อนกันนะคือเสียงเนี่ยเขาหนุ่มมากเลยฮะอายุแม่งสี่สิบห้าลูกสอง
และในกลุ่มเพื่อนผู้ชายเนี่ยแม่งมียันรุ่นลูกกูด้วยนะเว้ย
มานั่งเล่นวาโลกับ roblox กับพวกกูแล้วแม่งรู้เยอะกับพวกกูด้วยขอให้ตัวคุณชอบอะไรเหมือนกันฮะอายุเท่าไหร่ผู้ชายไม่สนหรอกครับต่างวงต่างวัยอะไรผู้ชายแม่งไม่รู้จักฮะเพราะแม่งเด็กอยู่ตลอด ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไป
ปล่อยฉันนะอย่ามายัดเยียดกัน
ทำไมไม่ชอบกินโคล่าล่ะมันอร่อยจะตายนะเพราะว่าโคล่าอร่อยซ่าอีหมาระเบิด ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นกับสัตว์ก็ได้ครับ
นี่คือลาเปิดค่ะเจอดี้เอาชาเพิ่มไหมคะ
ได้สิได้ได้ ใส่แมลงวันลงมาด้วยนะส่วนฉันขอน้ำตาลเยอะๆอันนี้ตัวหนูก็เหงาเกินนะแล้วเล่นกับสัตว์มีพิษด้วยพอโดนกัดแล้วไม่ได้กลายเป็นสไปเดอร์แมนนะกลายเป็นคนพิการ ดูซิวันนี้แฟนคลับเอาอะไรมาพากย์
นายประยุทธ์ทำไมวันนี้เธอไม่เข้าเรียน
ภาพนี่แหละคำตอบของฉันล่ะอาจารย์
แล้วนี่เธอส่งวันนี้ลามาทำไมเนี่ยครูไม่ได้หิวสักหน่อย
สงสัยอาจารย์ไม่กินมุกกูวันนี้ลาก็คือวันนี้กูลาไง
เฮ้ยเพื่อนมีสักหนึ่งพันป้ายืมก่อนดีเดี๋ยวคืน
พันหนึ่งบ้ามึงเรียกเสียตังค์เหรอวะแต่พันนั้นกูใช้ได้ทั้งเดือนเลยนะเว้ยมึงมาขอตังค์คนเก็บขวดขายเนี่ยนะมันจะมีให้มึงเหรอ
อยากเจอคุณหมออีกครั้งจังเลย ว่าไงคะคุณหมอสบายดีไหมคะหนูอายุสิบหกแล้วคุณหมอจะรับหนูเป็นเจ้าสาวไหมคะ
เดี๋ยวหมอจะลองกลับเอาไปคิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะรูบี้แต่ในความเป็นจริง หมอกูแม่งกลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนไปแล้ว